ทัชจ <your> ัวอ้อมทัชจัวอ้อมแตะแขนด้วยสิทัชจัวอ้อมทัชจัวแฮนด์ทัชจัวแฮนด์ทัชจัวเล็กเล็กอยู่ตรงไหนไม่ดูตรงนี้ใช่ทัชจัวฟิสทัชก็ทัชตรงนี้หลีไม่ทำอย่างนั้นค่ะเอาไหม ทางตรงสิเธอก็มาทางตรงสิดีดีนะวันจูชิฮัลโหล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 ทัชจูอันทัชจูแันทัชจูอาร์มทัชจูอาร์มอาร์มยังไงอย่าเล่นอย่าเล่นนี่สเิเอาไหมเอาไหมเอาไล่จากข้างบนนะจากจากข้างบนแล้วค่อยลงมาข้างล่างนะโอเค t o u c h your eyes. t o u c h your eye. s t o u c h your nose. t o u c h your nose. t o u c h your arm. t o u c h your arm. Arm arm. t o u c h y o u r arm? ทำไม arm อีกไอ้นี่อ่ะอะไรงูเหรอ Yes. Arm. Yes. เวลาแม่แม่บอก arm แบบนี้ก็จับแขนเอียก็จับหูจับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแม่ผิดเองนี่อารมณ์มาตรงนี้ก่อนแม่จะไล่ทางนี้ก่อนนะอ่ะอ่ะ hello ไปทีนี้ one two three action. hello hello touch your eyes, touch your, eyes. touch your ear Touch your ear touch your mouth Touch your m o u touch your nose y ั u r nose touch your arm Touch your arm touch your hand Touch your hand touch your leg Touch your leg touch your feet your feet บาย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 ทำไงบายบายสวัสดีค่ะ bye bye. สวัสดีค่ะบายบายตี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 อยากคอยดูกอนก็ได้ไหม